สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับรถคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับมาพร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้นะครับราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับตัดสดนะครับส่งฟรีสามร้อยกมนะครับวันนี้นะครับผมจะลองตัดหญ้าให้กับเพื่อนๆได้ชมกันหรือว่าใครที่อยากได้เป็นหางพวนก็สามารถเปลี่ยนจากหางตัดหญ้าเป็นหางพวนก็ได้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัดหญ้านะครับในทุ่งนากันนะครับสำหรับหางตัดหญ้านะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับเป็นขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบของสยามสโตล่าก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับเฉพาะหางตัดหญ้านะเป็นยอยปั่นแบบ slip cut นะครับถ้าเป็นตัวรถพร้อมหางตัดหญ้านะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเชิญชมครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมง อ่า พอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ นะครับ ไปอยู่ไกลเด้อระวังระวัง น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน ชัดเจนนะครับไม่หลวมไม่ไอนะครับไม่หลวมไม่ไอ อ่า ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับวันนี้ตัดหญ้าให้ชมเลยนะครับไงง่องเลยพี่น้องนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ